นักข่าวพลเมืองในวันนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามการเรียนรู้วิถีชาวเยอของนักเรียนโรงเรียนเมืองคงอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษค่ะทำกิจกรรมเรียนรู้แห่งลุ่มน้ำมูล เพื่อที่จะนำไปสู่การเรียนรู้ผ่านการเล่นอย่างสร้างสรรค์ค่ะ
ตะแน่ศูนย์ทามูลลานเยออำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษที่นี่สวนทามูลลานเยออำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษอีกพื้นที่การเรียนรู้ของคนสามวัย ทั้งเด็กเยาวชน พ่อแม่ผู้ปกครอง และผู้สูงอายุ ที่มีกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตโดยใช้ธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และภูมิปัญญาชุมชนเป็นฐานการเรียนรู้ เช่น การดำนา และการทำขนมพื้นบ้าน
วันนี้ตอนเช้าพวกเราได้มาเกี่ยวข้าว และก็เรียนรู้ทักษะชีวิตในเรื่องการเกี่ยวข้าว ตอนบ่ายเราได้มาเรียนเรื่องการทำขนมไทยสมัยก่อนเป็นขนมข้าวโพดค่ะ
ค่ะหนูมีความสุขมากๆเลยค่ะ เวลามาที่สวนคุณครูวาสนากตศิลา เพราะว่ามีของเล่นหลายอย่าง แล้วก็ได้ทำกิจกรรมทุก เวลาด้วยค่ะ
พื้นที่อำเภอราษีไศล มีที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำมูล ชุมชนมีวิถีตามแบบฉบับชาวเยอที่อาศัยพึ่งพาทรัพยากรจากแม่น้ำมูล ด้วยการลงมือทำผ่านประสบการณ์จริงที่สนุกสนาน เรียน และเล่นไปพร้อมกัน
คือเด็กหน่อยมาเรียนรู้นี่ค่ะไอ้ผู้สอนนี่ค่ะดีใจแล้วก็พร้อมเสมอที่จะให้ความรู้แก่เด็กน้อยเพราะว่าเด็กน้อยมันอยากต้องการอยากรู้อยากเรียนรู้ในสิ่งแวดล้อมของไอ้วิถีชีวิต ก็มีความสุขแห้งค่ะคือลูกหลานได้มาสืบทอดว่าการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาการเฮ็ดแนวอยู่แนวกินค่ะก็มีความสุขเด็กน้อยก็มีความสุขคนเฒ่าก็มีความสุขนะคะ
นอกจากจะเป็นพื้นที่สำหรับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของคนสามวัยแล้ว ที่นี่ยังเป็นพื้นที่รวมพลังกลุ่มผู้สูงอายุ ให้ได้ร่วมกันสร้างฐานเรียนรู้วิถีของลูกหลานชาวเยอ และสร้างสภาพแวดล้อมให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกวัยอีกด้วยค่ะ นักข่าวพลเมือง โรงเรียนเมืองคงคงคาวิทยา รายงาน